Setting ในหน้าเกมนะฮะ มันก็จะตั้งค่าได้นะครับ แบบนี้เลยนะ ก็ผมจะลองเลือกเป็นอาวุธแล้วกันนะ เป็นดาบ นี่แบบว่าขุดดินอะไรได้แบบสะดวกมากฮะ ใช้อนาล็อกนะครับ ครับก็ขอสวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนใช้จอยตั้งค่าเล่นเกม Terraria นะครับผม
Okay.
พอดีคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมได้ลองทดสอบนะครับ เชื่อมต่อเล่นเกมนี้ให้ดูแล้วนะครับ ตอนนั้นนะครับ ผมเข้าใจผิด ผมคิดว่ามันเล่นไม่ได้นะครับ มีลูกค้านะครับ ทักมาบอกว่า มันเล่นได้นะครับ แต่ว่าต้องเข้าไปตั้งค่าก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตั้งค่ายังไงนะครับ
Okay.
โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเป็นเกมอื่นเนี่ยอย่างพวก Minecraft นะครับRelaxing เกม Sky Stardew Valley อย่างเงี้ยครับ มันไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยนะครับ ก็คือเปิดเกมปุ๊บเนี่ยสามารถเล่นได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นเกม Terraria เนี่ยต้องเข้าไปเลือกจอยก่อนนะครับ ว่าให้มันใช้งานร่วมกับจอยตัวไหนนะครับ อย่างตัวนี้นะครับผมใช้จอยเกมพัดนะครับในการเชื่อมต่อนะครับ ก็ให้เราเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ เลื่อนสวิตช์มาตรงนี้ จาก on เป็น off ก่อนนะครับ แล้วก็ เปิดบลูทูธนะครับ X แล้วก็ Home มันก็จะติดดวงที่3นะครับ อันนี้คือเชื่อมต่อ ในโหมดของสำหรับ มันจะเป็นโหมดสำหรับเล่นเกมพวก Minecraft Terraria นะครับ ถ้าเป็นเกม PUBG เนี่ยจะเป็นอีกโหมดนึงนะครับให้เราไปดูคลิปนี้ได้นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผมสอนตั้งค่าแบบละเอียดนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ผมจะไม่ได้สอนเชื่อมต่ออะไรละเอียดนะครับ ไม่อธิบายอะไรมากนะ ผมจะเข้าเกม Terraria เลยนะ ครับ จากนั้นก็ให้เราไปที่ตรง Setting นะฮะ แล้วก็เลือกตรงนี้นะครับ สลักที่มันเป็นรูปจอยตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกตรงนี้ นะครับ แล้วก็ถ้าเราเลือกที่คำว่า Setup นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เมนูด้านบนสุดเนี่ย ให้เราเลือกเป็นชื่อจอยของเรานะครับ ของผมเนี่ยมันจะชื่อว่า Gamepad 8723 นะครับ เป็นชื่อรุ่นของมันนะฮะ จอยตัวนี้นะครับ ที่เชื่อมต่อไปมันจะชื่อนี้นะครับ จากนั้นก็ไอ้ตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันจะไม่มีอะไรนะครับ ผมลบออกไปก่อนนะ ครับ ก็ ให้เราตั้งแบบนี้นะครับ อันแรกเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์ของตัว L แล้วก็ลูกศรชี้บนนะครับ ก็คืออนาล็อกนะครับ อนาล็อกบนนะครับ แตะที่ อันแรกนะครับ เลือกอนาล็อกเลื่อนอนาล็อกซ้ายไปข้างบนนะฮะ แบบนี้นะครับ อันที่สองก็เลื่อนอนาล็อกลงด้านล่างนะครับอนาล็อกซ้ายล่าง อนาล็อกซ้ายขวานะครับอนาล็อกซ้ายซ้ายเมื่อกี้นะครับอนาล็อกซ้ายขวา นะครับ แล้วก็ R ชี้บนนะครับสัญลักษณ์ของ R ชี้บนคือลูกศรนะครับ ลูกศรอนาล็อกขวา ก็คืออนาล็อกขวา บนนะฮะ อนาล็อกขวาล่างนะฮะ อนาล็อกขวาซ้าย อนาล็อกขวาไปทางขวานะฮะ D-pad นะครับบนนะครับสัญลักษณ์ของ D-pad D-pad ล่างนะฮะ D-pad ซ้ายนะครับ ขวานะครับ ปุ่ม A นะครับ กดที่ A B นะฮะ X นะครับ Y แล้วก็ปุ่มนี้ผมให้เป็นปุ่ม select นะครับ สัญลักษณ์ให้เป็นรูป3ขีดเนี่ย เป็น select นะครับ กดที่ select ของจอยนะฮะ แล้วก็ปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มให้เป็นปุ่ม start แล้วกันนะฮะ L1 นะครับ กดที่ L1 ที่จอยนะครับ กดที่ L2 ของจอยนะครับ ปุ่มตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นปุ่มอะไรนะครับ ลองกดอนาล็อกซ้ายลงไป กดไม่ได้นะฮะ ก็ เว้นไปนะครับสัญลักษณ์ของ L แล้วก็ชี้ลงเนี่ย กดที่ R1 นะครับ R1 R2 นะครับ กดตามมันเลย แล้วก็อันข้างล่างเนี่ยเว้นไว้นะครับ สองปุ่มเนี่ยเว้นไว้นะครับ ที่เป็น R1 แล้วก็ เป็นที่ R แล้วก็ L ตรงนี้นะครับ เหมือนไม่ค่อยได้ เหมือนกับว่าปุ่มนี้มันเป็นปุ่มอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันทำงานยังไงนะ เพราะว่าปุ่มวันนี้มันก็มีครบแล้วนะฮะ กด back นะครับ กด back ก็แล้วก็ลองเข้าเกมนะฮะ ตอนนี้ก็ใช้ได้แล้วเห็นไหม นี่เห็นไหม หรือไม่ก็ ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหานะครับ ตั้งไม่ได้อย่างเงี้ยครับ ให้เรามาตั้งในหน้านี้ได้นะครับ กดที่ตรงนี้นะครับ back ตรงนี้แล้วก็กดไปที่ setting นะฮะ ก็เลือกตรงนี้อีกทีแล้วก็ set up นะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้ แล้วก็ตั้งค่าในขณะที่เล่นเกมก็ได้นะครับ ลองตั้งแบบนี้ดูนะครับ และมันอาจจะไม่เซฟนะครับ ถ้าตั้งถ้ายังไม่ได้เข้าเกมอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เคยเจอปัญหานะครับ มันก็คือเวลาถ้าตั้งจากหน้าแรกเนี่ย บางครั้งนะครับ มันไม่เซฟนะครับ ต้องเข้ามาตั้งในเกมเอานะครับ โดยที่เรานะครับ กด back ตรงนี้นะครับ กด resume ก่อน กดตรงนี้นะครับ กด back อย่างนี้ครับ มันก็จะเข้าสู่การ setting ในหน้าเกมนะฮะ มันก็จะตั้งค่าได้นะครับ แบบนี้เลยนะ ก็ผมจะลองเลือกเป็น อาวุธแล้วกันนะ เป็นดาบ เป็นกลางคืนนะเนาะ เลือกเป็นไอ้ นี่แบบว่าขุดดินอะไรได้แบบสะดวกมากฮะ ใช้อนาล็อกนะครับ ไม่ตอนเช้าสักที เดี๋ยวลองกดดูนะครับ กด R2 นะครับเพื่อขุด ใช้ขวานก็ได้ ตัดต้นไม้นะฮะ ก็คือใช้ได้ทุกปุ่มเลยนะครับถ้าทำแบบผมเนี่ย ไม่ตัดไม่ได้เหรออันนี้ ปักเทียน ปักคบเพลิง เช้าละ แล้วก็สำหรับเนี่ยก็ตั้งค่าง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เล่นได้แล้วนะครับมันสามารถใช้ได้ทั้งคีย์บอร์ดแล้วก็จอยเกมเลยนะครับผมเวลาพกเอาไปเล่นข้างนอกเนี่ยสะดวกมากเลยนะครับเกมนี้นะ สนใจซื้อก็ติดต่อมาได้นะครับทาง Facebook JOYPADBOY นะครับสวัสดีครับ